อืม
เรื่อง ที่ว่าหนูทำสติปัฏฐานสี่อะเนาะ ที่ว่าพิจารณากายไม่ได้อะค่ะแล้วก็เหมือนแบบ ถอนเวทนาไม่ออกอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยหลังจากสิงหามาแล้วเนี่ยหนู ทำได้แล้วก็คือ มองเห็น เป็นเรื่องธรรมดาเนาะไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอย่างที่อาจารย์บอก แล้วทีเนี้ยเหมือนแบบทุกอย่างกลับมาปกติดีอยู่แล้วค่ะคือกลับมาเดินปัญญาได้ตามปกติเหมือนเดิมแล้วก็จิตไม่ตื่น ก็คือผ่านมาสักช่วงเวลาหนึ่งเนาะช่วงก่อนปีใหม่อะค่ะแต่พอหลังจาก มกรากุมภามาเนี่ย ทีเนี้ยหนูก็ฝึกภาวนามาตลอดเนาะ จากที่ อาจารย์บอกหนูว่า วันหนึ่งหนูทำสมถะวันละ4-5 ครั้งอะ ตอนเนี้ยหนูก็ ลดจำนวนครั้งลงแต่ไปเพิ่มเวลาขึ้น จากเคย ครั้งละครึ่งชั่วโมงเนาะก็จะเป็น45-50แล้วแต่เวลาเนาะช่วงโอกาสอะไรเงี้ย แต่พอมาตอนหลังๆเนี้ยช่วงวันพระที่ผ่านมาประมาณ3 อาทิตย์อะค่ะอาจารย์ หนูมีอาการวูบวาบเนาะหนูไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร มีอาการวูบวาบตามตัวแล้วมีอาการหูอื้อค่ะ หลังจากที่หนูทำสมถะเสร็จแล้ว แล้วก็เดินปัญญาเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็จะกลับมาทำสมถะเหมือนเดิมก็คือจะมาดูลมปกติเหมือนเดิม แต่หนูไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเนาะ3 อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ หนูก็เลยจะมาถามอาจารย์ว่าหนูปกติดีไหมหรือว่าไม่ปกติ
ปกติ ไม่มีอะไรหน้าที่เราคือ รู้อย่างเดียว
แต่อาการหูอื้อหนูยังมีอยู่นะ แต่
ก็ไปหาหมอ
มาณวัน ไม่ใช่ค่ะอ๋อเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ3 อาทิตย์ที่ผ่านมาหนูมีอาการวูบวาบมาสักเกือบ2 อาทิตย์แล้วแต่อาการหูอื้อยังมีอยู่แต่ณวันเนี้ย นะ ผ่านมาแล้วประมาณสัก4-5 วันเนี่ยอาการวูบวาบหนูจะไม่มีแล้วแต่จะมีอาการหูอื้อแทน
ก็ไปหาหมอแค่นั้นเลยไม่มีอะไร
ให้
คือถ้ามันมีปัญหาตรงไหนทางกายไปหาหมอ
จะให้หนูไปบอก
อาการทางจิตก็ค่อยๆปรับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีอะไร เราภาวนาไปคือเราอย่าไปจับแพะชนแกะอย่าไปเอาอันนั้นมาเป็นอันนี้อย่าไปเอาอันนี้มาเป็นอันนั้นมาไม่ได้
ค่ะ
หน้าที่เราคือพยายามมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันขณะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันขณะคืออยู่กับหลักของการปฏิบัติของตัวเองไม่ต้องไปจินตนาการว่าเอ้ยอาการนี้มันเกิดจากการภาวนาหรือเปล่าอาการนี้มันจะเป็นจากการนั่งสมาธิหรือเปล่า ถ้ามัวแต่มานั่งทำอย่างเงี้ยชีวิตนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องภาวนาเพราะกลัวตายกลัวมีอาการนั้นกลัวมีอาการนี้แล้วเราไปจิตตกกับเรื่องพวกนี้ว่าอาการนี้เกิดจากการนั่งสมาธิ ทำไมเราไม่กลับไปคิดว่าเอ้ยอาการนี้มันเกิดจากการที่เรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเกิดจากอะไรไหมเกิดจากอะไรเราควรจะต้องไปหาหมอทำไมมาโทษการนั่งสมาธิ ทำไมมาโทษการภาวนา
อ๋อไม่ค่ะหนู ไม่ได้โทษการภาวนาหนูแค่มีความรู้สึกว่าหนูผิดปกติไหมแค่นั้นเองว่า หนูควรจะไปหาหมอแล้วหนูจะไปบอกหมอว่ายังไง
ก็นั่นอะ ผิดปกติแล้วมาถามอาจารย์ถ้าถามอาจารย์ก็ต้องถามอาจารย์ในมุมของการนั่งสมาธิไม่ใช่มาถามว่าร่างกายผิดปกติถ้าถามว่าร่างกายผิดปกติก็ต้องไปถามหมอมันถามผิดที่ผิดทางไหมล่ะ
โอ้ขอโทษค่ะแล้วหนูจะให้หนูไปบอกหมอว่าหนูเวลาที่หนูทำแบบเนี้ย ทำสมาธิเนี่ยแล้วมันมีอาการหูอื้อ ใช่ไหมคะหรือว่ายังไงแต่ว่าเวลาที่หนูไม่ได้ทำอะไรเนี่ยคืออาการปกติทุกอย่างนะ หนูก็เลยยังงงๆกับตัวเองอยู่อะค่ะ
เราปรุงแต่
อ๋อ
งว่าเกิดจากสมาธิปุ๊บก็เลยมีอาการหูอื้อ ไปคิดเองเองว่าเกิดจากการนั่งสมาธิแล้วการนั่งสมาธิมันจะทำให้หูอื้อได้ยังไงอะเราไปเป่าหูแรงๆเหรอหรือยังไง เรากั้นลมหายใจเหรอหรือยังไงทำไมมันถึงได้มีอาการแบบนั้นเกิดขึ้นในเมื่อการนั่งสมาธิมันก็คือการนั่งเฉยๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยแต่แค่ฝึกสติข้างในไม่ได้เกี่ยวกับกายเลยแล้วมันจะไปมีความสัมพันธ์กับกายได้ยังไง
อืม อืม
แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเรานะเราเนี่ยเป็นแบบเนี้ยมาตลอดเลยไออาการทางกายนั่งสมาธินอนไม่หลับนั่งสมาธิปวดหัวนั่งสมาธิหูอื้อนั่งสมาธิมีอาการผ่าว มีอาการแบบนี้ตลอดเวลานั่งสมาธิมีปัญหาทุกทีกับการภาวนาแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรกับตัวเราเองเนี่ยทำไมมันถึงมีปัญหาทุกครั้งที่ภาวนา
อืมนั่นน่ะสิคะ
นั่นน่ะสิแล้วเราจะไปปรุงแต่งมันทำไมอ่ะเราก็เห็นมันไปตามปกติหน้าที่คือเห็นมันไปตามปกติมันจะเป็นยังไงไม่ต้องไปคิดถึงมันแต่เราไปคิดถึงมันไงว่ามันอาการทางกายมันเกิดมาน่าจะเกิดจากอันนี้แน่เลยเพราะว่าปกติไม่เป็นแต่เวลานั่งปุ๊บเป็นแล้วนั่งปุ๊บมันจะเป็นอะไรอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของการเป็นสิ่งนั้นไหนตอบอาจารย์สิ
อืม
ไม่มี
อืมตอบค่ะตอบไม่ได้เลย
ก็ใช่ไงตอบไม่ได้ก็แสดงว่ามันไม่มีเหตุแสดงเป็นมามันก็จะมีอยู่แค่เหตุเดียวคือ เป็นอาการทางกาย เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรไหมนอนน้อยไหมพูดอะไรรุนแรงเกินไปหรือเปล่ามันเลยกระทบกระเทือนแล้วเราก็ไปจับแพ้ชนแกะว่าเกิดจากการนั่งสมาธิ เนี่ยปัญหา เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาจะเกิดอาการอะไรไม่ต้องไปสนใจมันไม่ตายหรอกทนไปทำไปถ้ามันไม่ได้ไปหาหมอแค่นั้นเลย
อืม ค่ะ ไปหาหมอ
ไปหาหมอถ้ามันมีอาการชัดเจนแล้วต้องไปหาหมอแล้วไปทำอะไรล่ะมันไม่มีอะไรอ่ะมันคิดเองเท่านั้นเลยอ่ะ
โอเค อืม โอเคค่ะ เข้าใจแล้ว
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็สาธุจ้ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีจ้า
อาจารย์ผมมีคำถามครับว่าถ้า
คนมาพูดไม่ดีกับเราแล้วเราเกิดอกุ
ใช่ ครับ
ศล ใครเป็นคนผิด
ครับ
ก็คำถามคือเขา
เราไปคิด อกุศล
ถ้าเราคิดอกุศลถ้าเขาด่าเราเขามีเจตนาประทุษร้ายกับเราเขาต้องได้รับผลอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเราไปเอาผลนั้นมาเป็นผลของเราด้วยเราก็รับผลด้วยเรียกว่าบริโภคร่วม
อืม อ๋อครับ
กระโดดทั้งคู่แต่ถ้าเขาไม่มีเจตนาเลยเราคิดเอง
ครับ
ทุกเอง
ครับ
รับคนเดียว
อ๋อ อันนี้เราก็ต้องวางใจว่า เขาอาจจะพูดด้วยความหวังดีกับเราอะไรเงี้ยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ก็มันต้องอยู่ที่เจตนาเขาอ่ะใครเรารู้เจตนาเขาไหมล่ะ
อืม
อืม
โอเคครับตอนเนี้ยที่บ้านผมเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วว่า จะฟังแต่อาจารย์พูด ฟังคลิปอาจารย์ พ่อแม่ผมก็ชอบผมก็เปิดเวลาผมขับรถอะผมเปิดให้พ่อแม่ผมฟังตลอด เวลาที่อาจารย์พูดอาจารย์บรรยายอะไรเงี้ยก็
เออ
เป็น FC อาจารย์เบียร์โดยไม่รู้ตัว
สาธุสาธุ
ครับผม
อนุโมทนาด้วย
ได้ครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
สาธุ
อาจารย์ ฮัลโหล
อืม จ้า
อาจารย์หนูมีสองเรื่องที่อยากจะถามอาจารย์นะคะคือว่าเรื่องแรกเนี่ยหนูเคยไปหาอาจารย์ครั้งแรกในชีวิตที่เคยฟังอาจารย์
อืม
แล้วหนูก็คลานไปถามว่าหนูเป็นโรคซึมเศร้าหนูอยากเลิกยาเพราะหนูกินแบบระดับ แวเลียม10 มิลลิกรัมหนูจะมีสามารถเลิกได้ไหม
อืม
แล้วอาจารย์ก็บอกว่า อยู่ที่ใจเราอยู่ที่ตัวเราพยายามเลิกแต่ต้องให้หมอบอกหนูก็ฟังอาจารย์มาตลอด ฟังมาทุกครั้ง กลางคืนนะคะจนมันทำให้หนูมีความสุขที่ได้ฟังอาจารย์ที่เป็นคลิปฮาๆนะคะแล้วก็เป็นธรรมะด้วย
อืม
พอเดือนที่แล้วเนี่ยหนูไปหาหมอหมอบอกว่าคุณเก่งมากนะคุณเริ่ม จากการที่เราได้คุยกับหมอหมอบอกว่าคุณเก่งมากคุณได้รักตัวเองจากคำพูดที่หมอฟังอ่ะคุณอยากเลิกยาเลยไหมหรือจะให้หมอถอนไหมหนูก็เลยบอกว่าหนูขอเดือนนึงก่อนอันนั้นก็ผ่านไปใช่ไหมคะอันนี้คำถามแรกที่หนูดีใจมากที่หนูฟังอาจารย์แล้วมันทำให้หนูผ่านพ้นซึมเศร้ามาได้7 ปี
อืมสาธุ
ค่ะส่วนเรื่องที่สอง มันก็เพราะอาจารย์อีกเช่นเคย คือหนูเนี่ยมีแฟนคบกันมา1 ปีหนูจะมีพี่ๆที่เขาถามอาจารย์ตลอดแล้วอาจารย์ก็จะตอบแบบตลกไปอะไรเงี้ยแต่หนูก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมาเกิดขึ้นกับชีวิตหนู หนูมีแฟนแล้วคบกันมา1 ปีเต็มแต่แม่แฟนกับพ่อแฟนอ่ะ เขา ว่าเรา ตลอดเหมือนเขาไม่ชอบเราอะอาจารย์ ลูกเขาดีทุกอย่างแต่กับเราเนี่ยเขาใส่เต็มๆทุกอย่าง แล้วจนมาวันหนึ่งที่พ่อเขาเมื่อวันที่29ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะมีงานจัดเลี้ยงที่บ้านเขา แล้วเขาก็พูดกับลูกเขาว่า ถ้าไม่ได้จริงจังกับผู้หญิงคนเนี้ย ก็ไม่ต้องเอาผู้หญิงคนนี้ไป ถ้าคิดจะจริงจังค่อยเอาผู้หญิงคนนี้ไป แต่แฟนเราปกป้องอะไรเราไม่ได้เลยอาจารย์ ซึ่งเราควรออกมาใช่ไหมอาจารย์
ก็พิจารณาคือ เราต้องเข้าใจแฟนเราด้วยนะ คือแฟนเราเนี่ยบางทีก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนั่นก็แม่นี่ก็เมีย เราก็ต้องพิจารณาตามความเป็นจริงว่า ผู้ชายคนนี้รักเราไหม ถ้าเขารักเรา มันไม่ได้เขาต้องปกป้องเราอยู่แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องปกป้องเราจากครอบครัวเขา เขาก็ต้องรักษาครอบครัวเขาและเขาก็ต้องรักษาเรา บางทีมันก็ต้องอารมณ์อร่วยซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ว่าเราจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งว่าเขาต้องปกป้องตามความพอใจของเราด้วยการยืนหยัดในการพาเราเนี่ยไปด้วย แต่ถ้าพามาแล้วปรากฏทะเลาะกับที่บ้านนั่นหมายความว่าปัญหาก็ต้องเกิดขึ้นกับเขาเหมือนกัน เราสามารถต่างคนต่างอยู่กันตามเหตุตามปัจจัยตามหลักเหตุผลหลักเกณฑ์หลักการคำถามคือเรารักเขาไหมเขารักเราไหมเราดีสำหรับเขาไหมเขาดีสำหรับเราไหม
อือฮึ
เราก็ต้องอยู่กันในสองคนไม่เกี่ยวกับคนอื่น ส่วนเวลาใดก็ตามที่เขาต้องทำตาม ความเห็นของพ่อแม่เขาก็ต้องทำตามความเห็นของพ่อแม่เขาแต่ไม่ใช่ว่าเขาทอดทิ้งเรา แต่ในเวลานี้พ่อแม่ไม่ต้องการให้เราไปเพราะไม่ถูกหน้ากันเราก็ไม่จำเป็นต้องไปสิคำถามคือเราจะไปทำไมในเมื่อเขาไม่ชอบเราอะ
ใช่
แต่ส่วนเวลาที่เราอยู่กับแฟนเราแฟนเราชอบเราไม่ใช่เหรอเขาก็อยู่กับเราดีใส่ใจเราดีดังนั้นเราควรสนใจเฉพาะแฟนเราและสนใจต่อความสุขเฉพาะหน้าที่เรากำลังรับอยู่ในเวลานี้ส่วนพ่อแม่เขาเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราแต่เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้อาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อครอบครัว
ค่ะ ใช่ พ่อแม่เขา
ดังนั้นบางที เนี่ยเราเอาเกณฑ์ตัวเนี้ยมาตัดสินพ่อแม่ แฟนอย่างเงี้ยจนเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันซึ่งความเป็นจริงเขาเกลียดเราแต่เราไม่จำเป็นต้องเกลียดเขาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องให้ผู้ชายโปรเทคด้วยการเอาตัวเองไปลอยหน้าลอยตาให้พ่อแม่เขาเห็นหรือไปยืนหยัดต่อหน้าพ่อแม่เขามันไม่จำเป็นไงมันต่างคนต่างอยู่ก็ได้ไง
อืม อืม นั่นแหละหนูก็เลยมีความรู้สึกว่า หนูควรทำพอมันเจอคำพูดแรงๆจากพ่อเขาที่พ่อเขาพูดกับลูกเขามาว่าถ้าไม่จริงจังกับผู้หญิงคนเนี้ยซึ่งมันไม่ควรพูดออกมาจากปากผู้ชายอ่ะ คุณบอก
ไม่เป็นไร
อืม นั่นแหละหนูก็เลย
จริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอถ้าเราเป็นคนดีจริงพิสูจน์ดูแล้วว่าเราเหมาะสมกับผู้ชายคนนี้จริงๆและผู้ชายคนนี้เหมาะสมกับเราจริงๆการพิสูจน์นี้เนี่ยไม่ใช่การพิสูจน์เพื่อให้พ่อแม่ของฝ่ายชายยอมรับแต่เราพิสูจน์ตัวเราเองว่าผู้ชายคนนี้เหมาะสมกับอยู่กับจะควรจะอยู่กับเราหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วเราก็พิสูจน์ตัวเราเองว่าเราเนี่ยเหมาะสมกับครอบครัวนี้จริงๆหรือเปล่า ความจริงนี้มันจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์กับทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และหน้าที่เราคือ มีสติสัมปชัญญะไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ของเขาตัวผู้ชายก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าถ้าเราเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่แต่เราต่างคนต่างอยู่กันได้โดยไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันแต่เราก็ต้องยืนหยัดในตัวผู้หญิงของเราว่าเราจะยังรักเขาและเราก็จะยังรักพ่อแม่ด้วย เราควรจะดีใจที่ได้ลูกชายหรือสามีเราเนี่ยที่รักพ่อแม่เขาควรจะต้องดีใจเพราะความกตัญญูนี้เนี่ยจะเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เห็นชัดเจนว่าเขาจะสามารถดูแลเราด้วยความอ่อนโยนเพราะเขาเป็นคนรักครอบครัว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันเพราะนั้นมันจะพิสูจน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายเลยเราก็ต้องอดทนแต่อย่าไปเกี่ยวไม่ต้องไปเกี่ยวกับพ่อแม่เขาเลยเอาเฉพาะตัวแฟนเราเป็นที่ตั้ง
อือฮึแล้วกรณีนี้เนี่ยเราก็ บ้านเขามีงานอะไรหรืออะไรเทศกาลอะไรถ้ารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ชอบเราเราก็ไม่ต้องไปเสนอหน้าใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องมันไม่จำเป็นต้องอยากไปทำไมไม่เอาฉันไปเปิดตัวอะไรเงี้ยเธอไม่ปกป้องฉันเลยเหรอเธอต้องพาฉันไปไม่เขาไม่อยากเจออะจะไปทำไม ไม่ต้องไปเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายเราอยู่ของเราเดี๋ยววันหนึ่งอะถ้าผู้ชายเลือกเราอะวันหนึ่งมันก็ต้องไปเจอหน้ากันอยู่แล้วแล้ววันนั้นเราค่อยทนต่อการพิสูจน์ไว้พยายามทำตัวให้ดีอย่าไปทำตัวเสียหายเขาเห็นกันละกันสุดท้ายแล้วเขาก็จะไม่ยอมรับเราไงทำตัวให้ดีเหมาะสมกับการที่เราจะอยู่กับลูกเขาทำให้เห็นว่าเราสามารถดูแลลูกคือการเป็นสามีภรรยาหรือการเป็นแฟนกันมันต้องดูแลกันซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายไม่ใช่จะให้ผู้ชายมาดูแลเราอย่างเดียวเราก็ดูแลผู้ชายในมุมของความเป็นผู้หญิง
ค่ะ ใช่
ผู้ชายก็ดูแลผู้หญิงในมุมของความเป็นผู้ชายต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกันเดี๋ยววันหนึ่งเขาเห็นเขาก็ต้องเห็นอกเห็นใจในความเป็นที่เขารักลูกเขาอ่ะเขาก็ต้องเห็นอกเห็นใจเราในวันหนึ่งข้างหน้าเราพิสูจน์ตัวเองซะแค่นั้นเอง
ค่ะหนูก็ดูแลแฟนหนูตลอดจากที่เขาไม่เคยแบบจะตัดผมให้มันดีทำตัวให้มันสะอาดสะอ้านหนูก็ดูแลทุกอย่างที่ผู้หญิงคนหนึ่งเมียคนหนึ่งจะทำให้แฟนได้นะคะส่วนพ่อแม่เขาเนี่ยเราก็เคารพนบนอบแบบปกติไม่ได้อะไรเพราะว่าหนูเนี่ย
อืม
ก็ศาสนาพุทธแบบอาจารย์เบียร์แล้วหนูตั้งแต่มาฟังอาจารย์อ่ะหนูตัดในสิ่งที่ มูเอยอะไรเอยขอความรักไปวัดนู้นวัดนี้พ่อหนูผิดหวังจากความรักมาโดยตลอด จนทำให้มันเหมือนเกิดโรคซึมเศร้าเหมือนคนเรียกร้องหาความรักอะอาจารย์เหมือนคนเรียกร้องหาความรักพอไม่ได้รักก็เอาแต่ใจตัวเองจนทำให้ตัวเองอะ เครียดวิตกจนต้องกินยามันเกิดจากผลจากตัวเองทั้งหมดแต่พอมาฟังอาจารย์อะหนูก็เลยมันดีขึ้นมันเข้าใจขึ้นเพราะอาจารย์พูดธรรมะแบบ ภาษาคนอะไม่ใช่หนูพูดผิด ธรรมะแบบภาษาไทย ธรรมะแบบที่คนในยุคหนู37คนแบบรุ่นพวกหนูเข้าใจอะแต่ถ้าสมมติเป็นภาษาบาลีอะอันนั้นอะหนูไม่เข้าใจหรอก
อืม
แล้วหนูก็จะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่แต่พอมาฟังอาจารย์ที่อาจารย์พูดแบบเป็นภาษาแบบเนี้ยมันทำให้เราเกิดความ
อืม
เชื่อแล้วก็ ตัดสิ่งพวกนั้นออกไปจากชีวิตเลยแต่ความดีเรายังคงทำอยู่เรายังคงรักศาสนาพุทธอยู่นะอาจารย์ไม่ใช่ว่าเราแบบไอ้นี่เลยอะไรเงี้ยแต่อะไรที่มันงมงายอะไรที่มันแบบอะไรเงี้ยหนูก็ตัดออกไปหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขขึ้นแล้วทุกคืนน่ะหนูก็พุทโธหรือว่า
อืม
ขับรถเงี้ยบางทีอย่างที่อาจารย์บอกมันพุทโธไม่ได้เพราะว่าเราต้อง concentrate กับการขับรถใช่ไหมคะหนูก็พุทโธตอนที่เราโมโหที่เราโดนปาดแล้วเราจะปาดคืนเราก็จะย้ำยั้งชั่งใจว่าพุทโธช่างมันปล่อยมันอันนี้จากที่ไม่เคยเป็นเลยพอมีอาจารย์มันกลับทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ยเราทำได้อะเพราะอาจารย์แบบสอนเราอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ ทุกอย่างที่มีอาจารย์ภายในปีกว่าเนี้ยมันเปลี่ยนหนูเป็นคนละคน ไปเลยอ่ะหนูต้องขอบคุณอาจารย์มากๆที่แบบ
อืมสาธุสาธุ
ให้หนูแบบ เป็นคนขึ้นมาได้อาจารย์และรักตัวเองมากขึ้นอ่ะ
จ้า เออสาธุ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้
สาธุ
เรื่องที่อาจารย์ให้ข้อคิดหนู
จ้าสาธุอนุโมทนาจ้า